อุ๋งอิ๋งไปหาคุณย่าสุภาพ และสิ่งที่ย่าสุภาพขออุ๋งอิ๋งอย่างเดียวเลยพี่น้องครับ บ่ขออิหยังมากมายไปกว่านี้ ขนาดคุณย่าสุภาพยังต้องขอสิ่งนี้จากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คืออิหยังเนาะ หรือเดี๋ยวมาติดตามชมติดตามฟังในคลิปนี้ครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ FC บ่าวโด่งคนมักหมอลำสู่ผู้สู่คน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชม เข้ามาติดตามเบิ่งในคลิปนี้พี่น้อง วันนี้วันดีฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันพี่น้องครับ ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไปแสดงอยู่บ้านเกิดมหาสารคามนั่นเอง แต่คนละอำเภอเนาะพี่น้องเนาะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับ ไปหาคุณย่าสุภาพพร้อมด้วยนะครับพี่น้องครับ ไปผูกแขนคุณย่าด้วยเงินปึกใหญ่ๆหนึ่งปึกนะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นมันบ่แม่นไฮไลท์ครับตรงนั้น ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่วินาทีอุ๋งอิ๋งกอดคุณย่าสุภาพ และสิ่งที่คุณย่าสุภาพขอจากปากอุ๋งอิ๋ง ไปฟังกันครับพี่น้องครับ
บ่อยากได้อย่างอื่น อยากได้ขอจากปากของอีหล่า อีหล่าว่าให้ย่าส่วงเซาหาย อันร่ำอันรวย อันเฮามีเงินมีทอง
มันมาหลังดอกอันนั้นนี่ อยู่ดีมีแฮงก่อนเนาะ
แม่น ทีหลัง
อโรคยาปรมาลาภา
หายเป็นปลิดทิ้งนะลูกเด้อ ตั้งแต่มื้อนี้ต่อไปนะลูก โอเค จ้า
เป็นจังไดนะครับพี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปเบื้องต้นไปเบิ่งจากหลายๆช่องเลยเนาะ แต่สิ่งที่ผมเอามา ที่ผมหยิบมาคือเอามาจากคุณพี่ลำพันธ์เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนะครับ ขออนุญาตและขอบพระคุณเพิ่นไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราประทับใจอีกหนึ่งช็อตเนาะพี่น้องเนาะ ที่คุณย่าสุภาพได้ขอจากอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ นางฟ้าน้อยของเฮา คนที่ FC เรียกว่าอุ๋งอิ๋งวาจาสิทธิ์นี่แหละครับ คุณย่าสุภาพบ่ได้อยากได้ต้องการหยังเงินทองมั่งมีหยังมากมายนะครับ แต่สิ่งที่คุณย่าสุภาพขอคือ ขอให้คุณย่านะครับ กลับมาปกติหายเจ็บหายไข้หายป่วยนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งแรก ถ้าเฮามีสุขภาพดี เงินทองเฮาก็หาได้ เพิ่นว่าแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ และพี่น้องครับ สิ่งที่อุ๋งอิ๋งได้คุยได้พูดกับคุณย่าสุภาพคือ อยากให้คุณย่าสุภาพหาย อยากให้คุณย่าสุภาพกลับไปประจำอยู่ที่วงเหมือนเดิมนะครับ เวลาอีหล่าไปซื้อน้ำซื้อใน อีหล่าคิดฮอดนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ ความฮักความแพงเด็กกตัญญูคนนี้นะครับ พี่น้องครับ ซึ่งนะครับ อย่างที่เฮาเห็นกันเนาะพี่น้องเนาะ ใน Facebook ของพ่อเอกนะครับ มีผู้ลางคนที่ไม่หวังดีไม่ประสงค์ดีนะครับ ได้มาใส่ร้ายนะครับ พี่น้องครับ ซึ่งผมเห็นแล้วผมเหลือใจพี่น้องครับ เห็นภาพนี้แล้วผมประทับใจแฮงนะครับ เป็นหยังหน่วยตาคือบ่เบิ่งแหน่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมสิบ่กล่าวถึงบ่เว้าถึงแล้วกันคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ ขอให้มีแต่เรื่องดีๆ แล้วกันนะครับ เห็นแล้วประทับใจนะครับ กับเด็กน้อยคนนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ได้แสดงออกนะครับ ทางวาจาทางสายตาเนาะพี่น้องเนาะ ที่แสดงออกต่อคุณย่าสุภาพมื้อนี้พี่น้องครับ ผมเว้าไปผมน้ำตาซึม ต้องขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ มันเหลือใจแฮงพี่น้องครับ สิ่งที่เขาได้มากระทำกับลูกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งเฮาก็ฮักคือลูกคนหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จั่งใดก็ไปเบิ่งไปติดตามเบิ่งแล้วกันนะครับพี่น้องครับ เอ้า คลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้ อยากให้เห็นภาพแบบนี้ อยากให้บรรยากาศดีๆ แบบนี้มันยังคงอยู่ในใจเรานะครับ เด็กกตัญญูอยู่ไสนะครับ ก็มีแต่เจริญไปหน้าเช่นกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้จักเด็กคนนี้นะครับ ยังบ่ฮู้จักครอบครัวของเขา คุณอย่าไปใส่ร้ายเขา คุณอย่าไปว่าให้เขานะครับพี่น้องครับ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ กิริยาวาจาใดผมกล่าวไปแล้ว มันอาจจะบ่ถูกบ่ควรบ่สุภาพ ผมกราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ ผมบ่มีเจตนาบ่ดีครับพี่น้องครับ อยากให้ฮู้อยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆ นะครับ ขอให้คุณย่าสุภาพหายเจ็บหายไข้หายป่วยนะครับ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ที่กำลังประสบปัญหาหรือกำลังเผชิญปัญหาอิหยังอยู่ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ คลิปนี้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ